สวัสดีครับ วันนี้ก็เราก็จะมาเรียนในเรื่องของความรู้สินค้าตัวใหม่กันนะครับ ซึ่งเป็นวัสดุตัวใหม่ของบริษัทในกลุ่มของตัว New Surface ทั้งหมด ซึ่งครับซึ่งในกลุ่ม New Surface เนี่ยหลักๆก็จะมี สอง วัสดุใหญ่ๆด้วยกันนะครับ คืออันแรกก็คือในส่วนของตัว CLAY DÉCOR แล้วก็ถัดมาก็คือในส่วนของ Stone DÉCOR แล้วเราก็ลองมาดูกันนะครับว่าในส่วนของตัว CLAY DÉCOR คืออะไรครับ หลักๆนะครับก็จะเป็นนวัตกรรมนะครับของแผ่นดินเหนียวรักโลกนะครับ ซึ่งเขามีการนำวัสดุตัวนี้นะครับมาทำเป็นวัสดุกรุผิวแบบต่างๆขึ้นมา ซึ่งทำให้มันมีสุนทรียภาพในการออกแบบมากขึ้นในขณะเดียวกันนะครับ ก็ได้งานตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมานะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีการเจาะลึกในรายละเอียดขึ้นนะครับว่าที่เราบอกว่านวัตกรรมนะครับแผ่นดินเหนียวรักโลกเนี่ยมันรักโลกยังไงครับผมก็หนึ่งครับทำจากวัสดุที่เป็นธรรมชาติครับผมก็ทำให้เราได้วัสดุกรุผิวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวออกมานะครับสองเรื่องของนะครับกระบวนการผลิตครับและการเลือกวัตถุดิบนะครับก็ถ้าพูดตรงๆนะครับสินค้ากลุ่มนี้ในท้องตลาดกันเองแล้วเนี่ยมันก็จะมีหลายชื่อเรียกมากเลยนะครับผมก็เรียกว่า Eco Clay บ้างหรือเรียกว่า เอ็ม ซี เอ็ม นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเรียกว่า Modified Clay Material นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคำที่ทุกคนในท้องตลาดรู้จักกัน ถามว่าในเรื่องของการรักโลกตรงนี้วัสดุตัวนี้ช่วยยังไงครับ ก็ต้องตอบว่าเป็นเรื่องของกระบวนการผลิต จากกระบวนการผลิตเดิมทีนะครับเราก็นำดินเหนียวตรงนี้แหละครับมาทำการผสมปุ๊บขึ้นรูปใช่ไหมฮะโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้การเผาเข้ามาซึ่งพอเราลดกระบวนการเผาตรงนี้ผมถามว่าในการช่วยโลกได้ไงครับข้อแรกเลย หนึ่งลดการใช้เชื้อเพลิงนะครับที่เป็นพวกเชื้อเพลิงจากน้ำมันอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือข้อที่สองในเมื่อเราลดการเผาตรงนี้ลงการลดในเรื่องของ ซี โอ ทู หรือคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศก็จะน้อยลงนะครับซึ่งในเรื่องของตัวนวัตกรรมตัวนี้นะครับมันก็มองว่าก็จะช่วยทำให้เราอะรักษาโลกเอาไว้ให้อยู่กับเราได้ยืนนานต่อไปนะครับอย่างยั่งยืน แล้วก็ท้ายสุดนะครับหลังจากที่แผ่นตัวนี้ผลิตมาสำเร็จแล้วเนี่ยด้วยคุณลักษณะของแผ่นที่มีความบางและเบา นะครับทำให้มันติดตั้งได้ง่ายสามารถใช้งานได้ทั้ง ภายในและภายนอกนะครับก็อย่าไปมองแค่ผนังอย่างเดียวนะครับเราขึ้นในเรื่องของฝ้าเพดานได้บ้างอะไรได้บ้างนะครับก็ส่วนวัสดุยึดเกาะก็สามารถใช้กาวทั่วไปหรือกาวซีเมนต์ในการติดตั้งได้ครับผมครับในส่วนของตัวอื่นๆนะครับนอกเหนือจากในเรื่องของเอกลักษณ์ความสวยงามแล้วก็ในเรื่องของการรักโลกนะครับที่พูดไปแล้วนะครับหลักๆเองอ่ะโดยตัวคุณสมบัติของแผ่นวัสดุเองนะครับก็มีความทนทานนะครับไม่ว่าในเรื่องของการทนต่อแรงกระแทกนะครับ ไม่ติดไฟนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการทนสารเคมีอย่างเช่นพวกด่างพวกนี้ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็สามารถนำไปใช้งานในพื้นที่ที่มีจุดเยือกแข็งต่ำนะครับอย่างเช่นในต่างประเทศสังเกตนะครับว่าอากาศที่มีหิมะประมาณพวกนี้ครับซึ่งวัสดุบางชนิดก็จะไม่ทนทาน นะครับกับการใช้งานแต่จุดเยือกแข็งอย่างนี้นะครับผมและท้ายสุดนะครับเรื่องของสีนะครับการใช้งานก็สามารถทนทาน ใช้งานได้นานนะครับถ้าเทียบกับวัสดุอื่นๆความซีดของสีก็จะ ดีกว่านะครับทนทานได้ดีกว่าแต่ท้ายสุดครับเนื่องจากความ บางและเบาของเขาเนี่ยทำให้การติดตั้งเนี่ยมันสามารถที่จะติดตั้งได้ง่ายขึ้นและในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะม้วนและดัดงอในการติดตั้งพวกตามเข้ามุมตามเข้าเสาโค้งและก็ตามผิวโค้งอื่นๆได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดแข็งนะครับในเชิงกายภาพทั้งหมดในเรื่องของการใช้งานนะครับ ซึ่งตอนนี้ในตัวสินค้ากลุ่มนี้หลักๆนะครับที่เรามีการนำเข้ามาจำหน่ายเนี่ยก็จะมีสามขนาดด้วยกันนะครับก็จะมีอันแรกคือขนาดหกสิบนะครับคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเซน นะครับสองก็คือหกสิบคูณหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนและท้ายสุดครับที่เป็นไซส์ใหญ่สุดๆเลยก็คือ หนึ่งจุดสองคูณสองจุดสี่ เมตรนะครับก็จะมีทั้งสามขนาดนี้เลยครับ อ่ะตอนนี้เราลองมาดูกันนะครับว่าในตัวของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราพบกันเนี่ยนะครับ คุณสมบัติที่เป็นจุดขายหลักๆเลยมีกี่ข้อนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งเลยครับว่าหนึ่งคุณสมบัติเขาครับเรื่องบางเบาเนี่ยอันนี้มาต้นๆเลย ถามว่าบางเบาเองในแง่ของลูกค้าในแง่ของช่างเขาได้อะไรครับ สังเกตนะครับในการติดตั้ง งานติดตั้งวัสดุผิวอื่นๆถ้าวัสดุที่ใหญ่แข็งอย่างเช่นหินธรรมชาติอะไรประมาณนี้ในทั้งการติดตั้งต่อหนึ่งทีมเป็นไงครับใช้คนเยอะอย่างต่ำประมาณ ห้าหก คนขึ้นไปใช่ไหมฮะแต่ว่าในการติดตั้งวัสดุนี้อาจจะใช้ประมาณคนถึงสองคนในการติดตั้งเพราะว่า น้ำหนักที่เขาแบกเนี่ยมันไม่เยอะนะครับติดตั้งได้ง่ายนะครับสองนะครับเรื่องการใช้งานเนื่องจากวัสดุมีความบางและสามารถดัดโค้งมีความ flexible สูงเนี่ยมันสามารถที่จะเข้ามุมเสาเสาโค้งผนังโค้งได้แต่ว่าขออย่างน้อยนะครับว่าขั้นต่ำจริงๆแล้วเนี่ย เสาก็ควรจะมี diameter อย่างน้อยสี่สิบเซนขึ้นไปนะครับถ้าแคบกว่านั้นก็จะลำบากนิดนึงในการใช้งานนะครับสามนะครับเรื่องของการ ดูดซับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้นะครับผมเพราะว่าตัวดินนะครับจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือในห้องนะครับถ้ามันมีกลิ่นอะไรแปลกๆพวกนี้โดยตัววัสดุตัวนี้สามารถที่จะดูดซับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นี้ได้ระดับหนึ่งนะครับและท้ายสุดนะครับก็ภาพรวมคือลดอุณหภูมิภายในห้องได้นะครับเพราะด้วยคุณสมบัติของตัวดินนะฮะที่เราบอกสังเกตนะครับว่าอย่างพวกบ้านดินอะไรประมาณนี้เมื่อเรามีการติดตั้งมาโดยผิวที่เป็นดินเนี่ยมันก็ทำให้อุณหภูมิภายในห้องหรือภายในบ้านเย็นนะครับเย็นขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ถัดมาครับคุณสมบัติเชื่อมป้องกันการลามไฟซึ่งในวัสดุบางตัวเนี่ยสังเกตนะครับว่าพอเราติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถตัวมันเองเนี่ย สามารถที่จะลามไปติดไฟทำให้เกิดปัญหาไฟไหม้ขนาดใหญ่ภายในบ้านพักอาศัยได้ยกตัวอย่างเช่นแบบพวกม่านอะไรประมาณนี้สังเกตไหมครับถ้าไฟมันลามปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถติดวัสดุไปอื่นๆลามไปแล้วก็ทำให้เกิดไฟไหม้ใหญ่ทั่วทั้งห้องได้แต่วัสดุตัวนี้ของเรานะครับไม่ติดไฟไม่ลามไฟครับผม ถัดมาครับเรื่องของการทนทานต่อแรงกระแทกนะครับเมื่อเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยวัสดุก็จะมีความ flexible ระดับหนึ่งสามารถรับแรงกระแทกได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของความทนน้ำทนแดดทน ยู วี นะครับถ้าเทียบกับวัสดุอื่นๆแล้วเนี่ยมันถึงสามารถนำมาใช้งานภายนอกอาคารได้ครับผม แล้วก็การติดตั้งนะครับก็ไม่ต้องคุยครับติดตั้งง่ายแน่นอนแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับ ใช้งานได้ทั้งภายในและภายนอกนะครับแต่ในเบื้องต้นก่อนเป็นในส่วนของตัวผนังก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ถัดมานะครับเราก็จะมาดูในส่วนของตัวที่เป็นมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับเขาบ้างนะครับ ซึ่งหลักๆเลยนะครับ จุดเด่นที่สุดเลยคืออะไรครับ สังเกตนะครับจะเป็น green ซะเยอะหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง GREENGUARD นะครับในเรื่องของเห็นไหมครับเรื่องการระเหยของสารเคมีในตัวผลิตภัณฑ์นะครับในบรรยากาศ ซึ่งวัสดุของตัว CLAY DÉCOR ตัวนี้มันจะไม่มีการปล่อยสารเคมีที่เป็นอันตรายขึ้นมานะครับก็ผ่านในเรื่องของตัว GREENGUARD นะครับอย่างที่พูดไปตอนแรกแล้วก็ Green Label ของสิงคโปร์เห็นไหมฮะซึ่งทางสิงคโปร์ก็มีการ ตรวจสอบในเรื่องของค่า วี โอ ซี นะครับหรือการระเหยของสารที่เป็นอันตรายนะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะฮะเห็นไหมครับข้อที่ สาม non วี โอ ซี เห็นไหมครับ backing ของแผ่นวีเนียร์หินปราศจากปริมาณสารอินทรีย์ที่ระเหยขึ้นมาเห็นไหมครับและท้ายสุดนะครับก็คือในเรื่องของตัว ซี อี แล้วก็ European Fire Testing ครับอ่านะครับการที่เราจะขายสินค้าอะไรก็ตามแต่นะครับจะไปที่ต่างประเทศได้เนี่ยมันจะต้องผ่านในเรื่องของ ซี อี ก่อนนะครับก็คือในเรื่อง Confirm อ่า Conformity European นะครับซึ่งสินค้าตัวนี้ก็ผ่าน แล้วนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ European Fire Testing Classify ก็มีการทดสอบเรื่องของการไม่ลามไฟตามมาตรฐานของยุโรป ซึ่งวัสดุตัวนี้เราก็สามารถขายที่ ในโซนยุโรปหรือต่างประเทศได้นั่นเองครับ อันนี้ก็คือหลักๆทั้งหมดของมาตรฐานวัสดุโดยรวมนะครับ ก็เน้นในเรื่องของความเป็น green นะครับ material นะครับก็คือไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับผม